สวัสดีครับวิดีโอข้อนี้ผมมาชวนคุยเรื่อง Shiller P/E ครับเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยผมมีไปอ่าน article วันหนึ่งบน Morningstar ที่เขาพูดถึงตัว Shiller P/E ว่าดูเหมือนจะมีประโยชน์ในการใช้บอกว่าตลาดหุ้นโดยรวมเนี่ยถูกหรือแพงครับตัว Shiller P/E เนี่ยมันก็เป็น PE ประเภทหนึ่งครับเพียงแต่ว่าไอเดียของ Shiller P/E เนี่ยมันมาจากนักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลคนหนึ่งชื่อโรเบิร์ต ชิลเลอร์เขาเสนอว่า PE ของตลาดเนี่ยมันน่าจะสามารถเอามาใช้ในการบอกได้ว่าตลาดโดยภาพรวมแล้วเนี่ยมันถูกหรือแพงได้เพียงแต่ว่าถ้าเราใช้ราคาเทียบกับกำไรของปีที่แล้วอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่ work มันควรจะต้องเป็นราคาเทียบกับกำไรไม่ใช่แค่ปีที่แล้วปีเดียวแต่ว่าอาจจะต้องเป็น10ปีย้อนหลังเฉลี่ยรวมกันสาเหตุที่เขาเสนอให้ใช้เฉลี่ยย้อนหลัง10ปีเนี่ยเป็นเพราะว่าการทำแบบนี้มันจะรวมผลของปัจจัยว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่เป็นธุรกิจบูมหรือว่าธุรกิจตกต่ำเข้าไปด้วยเพื่อให้เห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมลองยกตัวอย่างดูเราสมมุติสถานการณ์ขึ้นมา2อันอันที่1เนี่ยมันเป็นเคสกรณีที่มันอยู่ในช่วงตลาดที่ผลประกอบการกำลังเป็นขาขึ้นแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเป็นเคสที่อยู่ในช่วงเศรษฐกิจขา down แล้วก็ผลประกอบการเนี่ยมันแย่ลงต่อเนื่องเอางี้แล้วกันนะทีนี้เราลองคำนวณ PE ที่เป็น PE ตลาดปกติแล้วก็ PE ที่เป็น Shiller PE ของเคสที่มันเป็นขาขึ้นก่อนสมมุตินะสมมุติว่ากำไรในอดีตมันอยู่ที่1แล้วก็มันขึ้นมาเป็น2เป็น3เป็น4เป็น5เป็น6เป็น7เป็น8เป็น9อย่างนี้ครับแล้วเราสมมุติว่าถ้าเกิดว่า PE ตอนนี้ มันอยู่ที่20เท่าแปลว่าอะไรแปลว่าราคาของหุ้นตัวนี้หรือว่าไอตัวหลักทรัพย์ตัวนี้ไอตลาดตัวนี้ปีล่าสุดมันเป็นกำไรอยู่ที่9ใช่ไหมถ้าปีที่10มันก็ราคาขายของหุ้นนี้มันก็คืออยู่ที่180ถูกป่ะก็คือ20คูณ9อันนี้ก็คือ PE 20แล้ว ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเคสของเศรษฐกิจตกก็คือกำไรกำลัง drop อยู่เนี่ย ในอดีตมันกำไรเคยอยู่ที่บนข้างบนนี้ก็คือ9แล้วก็8 7 6 5 4 3 2 1ถูกไหม PE ที่20เท่าก็คืออะไรก็คือราคาขายอยู่ที่20มันก็คือมาจาก1คูณกับ20แบบนี้ถูกป่ะโอเคไหมฮะทั้ง2อันนี้เนี่ยจะสังเกตว่า PE ปัจจุบันนะมัน20เท่าด้วยกันทั้งคู่ซึ่งถ้าดู PE ปกติแบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนจะบอกว่าราคาหุ้นในตลาดโดยรวมของทั้ง2เคสนี้เนี่ยมันก็แพงพอๆกันถูกต้องไหมแต่ทีนี้ประเด็นของโรเบิร์ตชิลเลอร์ก็คือบอกว่าในสภาพที่แท้จริงของเศรษฐกิจเนี่ยเศรษฐกิจของประเทศประเทศหนึ่งมันก็จะมีช่วงที่บูมแล้วก็มีช่วงที่ตกต่ำแล้วก็มีช่วงที่บูมคือมันมี boom bust cycle มันเป็นแบบวัฏจักรขึ้นลงแบบนี้เนี่ยกรณีอย่างเคสที่1เนี่ยที่ผลประกอบการเนี่ยมันดีขึ้นต่อเนื่องมา10ปีแล้วเนี่ยราคาที่180ที่ PE 20ของเคสที่1เนี่ยมันอาจจะเป็นราคาที่มันแพงเกินไปก็ได้เพราะว่าไอ้กำไรที่มันสูงขึ้นมาต่อเนื่อง10ปีเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่มันอาจจะอยู่ในช่วงเศรษฐกิจขาขึ้นแล้วพอมันขึ้นไปสักพักหนึ่งมัน overheat มันก็จะ drop ลงพอมัน drop ลงไอ้ราคาตอนเนี้ยที่180เนี่ยมันก็จะเป็นราคาที่แพงเกินไปไงแต่ในทางกลับกันไอ้ตัวช่วงธุรกิจขาลงไอ้เคสที่2ที่มัน drop ลงเรื่อยๆผลประกอบการแย่ลงเรื่อยๆเนี่ยโอเคที่ระดับราคาที่20 PE 20 เท่า ไอ้ตัวเนี้ยมันก็อาจจะเป็น PE ที่ต่ำได้ เพราะว่าไอ้เศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ได้ว่าช่วง drop ไปตลอดนี่ถูกไหมมันก็จะมีช่วงที่มันเป็นช่วงขาขึ้นในที่สุด และพอมันเป็นช่วงที่มัน recover ขาขึ้นในที่สุดเนี่ยไอ้ราคาที่ 20 บาทอันนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นราคาที่ถูก และดังนั้น PE ที่ 20 อันนี้ก็อาจจะถูกก็ได้ไงเขาก็เลยบอกว่าการที่ใช้ PE โดยการเทียบราคากับผลประกอบการในปีล่าสุดอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันไม่ได้บอกอะไรเท่าไหร่ มันควรจะใช้เฉลี่ยช่วงยาวดีกว่า Shiller PE ดีกว่าว่างั้น ซึ่งไอตัว Shiller PE เนี่ยถ้าเกิดคำนวณของเคสที่ 1 นะครับ อย่างผมเอา 9 ปีอย่างงี้ใช่ไหมก็1บวก2บวก3บวก4บวก5บวกเนี่ยจนถึง 9 เนี่ยเราก็หาร 9 ออกมาเนี่ยมันก็จะเป็น 45 หาร 9 ได้เฉลี่ยออกมา 5 ถูกป่ะ กำไรเฉลี่ยออกมา 5 ราคา 180 PE ก็คือ 180 ส่วน 5 เท่ากับ 36 เท่า หรือก็คือ Shiller PE เท่ากับ 36 เท่า ส่วนเคสที่ 2 ที่เป็นช่วงเศรษฐกิจขาลง วิธีการคำนวณก็เหมือนกัน ก็คือเอาราคาณปัจจุบันซึ่งคือ 20 ตั้งหารด้วยเฉลี่ยผลประกอบการย้อนหลังของ 9 ปีนี้ 9 ปีเฉลี่ยก็คืออะไรก็คือเหมือนเดิมก็คือ1บวก2บวก3บวกกัน 9 ใช่ไหมก็คือเท่ากับ 45 หาร 9 ออกมาเป็น 5 ถูกไหมอันนี้คือกำไรที่เป็นเฉลี่ยของ 9 ปีที่ผ่านมาแล้ว เราก็ 20 ตั้งหาร 5 เราก็จะได้ออกมาว่าเป็น 4 เท่า หรือก็คือ Shiller PE เนี่ยเท่ากับ 4 เห็นความแตกต่างไหมครับ ระหว่างเคสที่มันเป็นเศรษฐกิจกำลังขาขึ้นเคสที่ 1 กับเคสที่ 2 ที่เป็นเศรษฐกิจขาลงเนี่ยต่อให้ PE มันเท่ากันเนี่ยแต่ตัว Shiller PE เวลาคำนวณออกมาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน เพราะว่า Shiller PE เนี่ยมันจะใช้เฉลี่ยของ 10 ปีที่ผ่านมา แทนที่มันจะใช้กำไรของปีล่าสุดเพียงปีเดียวนะครับแล้วก็นี่คือสิ่งที่โรเบิร์ตชิลเลอร์เนี่ยเขาเสนอว่าควรจะใช้ไอ้วิธีการแบบนี้ในการบอกว่าตลาดโดยรวมเนี่ยถูกหรือแพง มันจะได้เห็นภาพมากกว่า ทีนี้พอมันมีไอเดียนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็มีคนลองเอาตัว Shiller PE เนี่ยไป test เทียบกับข้อมูลย้อนหลังในอดีตดูว่ามันสามารถที่จะใช้ตัว Shiller PE เนี่ยในการทำนายได้ไหมว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันถูกหรือแพง หรือว่าง่ายๆก็คือใช้ Shiller PE เทียบกับผลตอบแทนที่เกิดขึ้นในอนาคตหลังจากนั้นเนี่ยว่าไอ้ตัว Shiller PE เนี่ยมันสอดคล้องยังไงกับผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้ ถ้าสมมุติว่า Shiller PE มันเป็นตัวที่มีผลเยอะในการเดาผลตอบแทนในอนาคตเนี่ยมันก็ควรจะเห็นความสัมพันธ์เป็นเส้นตรงเลยถูกไหมว่าถ้าเกิด Shiller PE สูงผลตอบแทนที่คาดหวังในอนาคตก็จะต่ำถ้า Shiller PE ต่ำผลตอบแทนในอนาคตที่คาดว่าจะได้มันก็ควรจะสูงนะครับนั่นคือสิ่งที่คาดว่าควรจะเห็นถ้าเกิดมันเป็นความสัมพันธ์ที่ strong แต่ทีนี้สิ่งที่เขาเจอก็คือว่าด้วยข้อมูลในอดีตถ้าเกิดย้อนหลังไปไกลๆเนี่ย เขาเห็นความสัมพันธ์ของ Shiller PE บ้างนะ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อย strong เท่าไหร่ เมื่อพลอตจุดลงไปในกราฟแล้วเนี่ยมันค่อนข้างแบบสเปะสปะโอเคละว่าลากเส้นออกมามันอาจจะดูมีความสัมพันธ์บ้างก็จริง แต่มันค่อนข้าง weak แต่ทีนี้เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยมันก็มีคนที่กลับมาลองใหม่ แล้วก็เอาตัว Shiller PE เนี่ยมาลองเทียบกับ Data ที่มันใหม่มากขึ้น คือใช้ตั้งแต่ปี 1995 ถึง 2010 ปรากฏว่าไอ้ Data ของช่วงปีที่มันใหม่มากขึ้นอันนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะเห็นความสัมพันธ์ระหว่าง Shiller PE กับผลตอบแทนที่คาดหวังได้ในอนาคตเนี่ยค่อนข้างชัดเจนมากแทบจะเห็นมันเป็นเส้นตรงเลย ซึ่งอันนี้มันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ แล้วผมก็มองว่ามันเป็นไปได้ไหมที่จะทดลองอะไรแบบนี้กับหุ้นไทยบ้างว่า Shiller PE ของ Set Index มันสอดคล้องกับผลตอบแทนของ Set Index มากน้อยขนาดไหน ถ้าเกิดเราเห็นความสัมพันธ์ที่มันแบบค่อนข้าง strong แบบนี้เลยปุ๊บเนี่ยมันก็หมายความว่าเราใช้ไอ้ตัว Shiller PE เนี่ยเป็นตัวเลขที่บอกได้ว่าตอนนี้ตลาดหุ้นไทยโดยรวมแพงหรือถูกเกินไปแล้วหรือยังเนี่ยมันบอกได้ไง น่าลองไปทำดูนะครับ ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยผมมีลองเปิดดูว่าจะสามารถหาข้อมูล สามารถที่จะมาทำการคำนวณอะไรแบบนี้ได้ไหม สิ่งที่เราต้องการเนี่ยหนึ่งก็คือระดับราคาย้อนหลัง ซึ่งไอ้อันนี้มันมีอยู่แล้ว เรามีทั้ง Set TRI Index แล้วก็ Set Index แปลว่าเราสามารถที่จะดูได้ว่า Return ของการถือหุ้น 10 ปีย้อนหลังเป็นเท่าไหร่เนี่ยเราทำได้แน่นอนถูกไหมแล้วเราก็รู้ระดับราคาของเซ็ตย้อนหลังเนี่ยอันนี้เราทำได้แน่นอนมี Data แน่นอน แต่ที่เราไม่มีเนี่ยคือเราไม่มีไอตัว earning per share ของ index ก็คืออย่างถ้าเป็น S&P 500เนี่ยมันมี earning per share ของมันไงมันถ้าเกิดเรามี Data ย้อนหลังเราถึงจะมาคำนวณได้ หา PE เฉลี่ยย้อนหลัง 10 ปีได้ถูกไหมแต่ว่าไอ้ earning per share ของ Set เนี่ย ผมยังหาไม่ได้ณเวลานี้ คือไอ้ Shiller PE ของ Set ณปัจจุบันเนี่ยหาได้นะ มันมีเว็บที่ทำนะครับผมเจอของ Star Capital ที่เขามี Shiller PE ของประเทศไทยณปัจจุบัน แต่ปัญหาก็คือมันไม่มี Shiller PE ย้อนหลังของประเทศไทยไง มันมีเฉพาะของณปัจจุบันนะครับ ซึ่งมันก็เลยเป็นปัญหาอยู่ว่า เอ๊ะ ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดผมจะทำเองเนี่ย มันจะหาข้อมูลจากไหน จริงๆ มันก็ติดอยู่แค่นิดเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าสำหรับท่านผู้ฟัง สมมติว่าคนที่มีไอเดียหรือรู้ว่าจะหาข้อมูลพวกนี้ได้ที่ไหน รบกวนลองทำดูเลยนะฮะ จะได้รู้ว่าไอ้ตัว Shiller PE เนี่ยมันใช้สำหรับ Set Index ได้ไหม มันใช้ในการทำนายผลตอบแทนได้หรือเปล่า แล้วถ้าได้เนี่ยด้วย Set Index ณตอนนี้เนี่ย Shiller PE เนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราควรจะคาดหวังผลตอบแทนจากเซ็ตเนี่ยไปในอนาคตอีก 10 ปีข้างหน้าเฉลี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีสำหรับคนที่สนใจที่จะอ่าน article ของ Morningstar นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ แล้วก็สำหรับคนที่มีความสนใจที่จะอ่าน article ที่คนที่เขียน article ของ Morningstar เนี่ยไปอ่านอีกทีนึง แล้วทำให้เขามีความสนใจอีกทีเนี่ยเป็น article ของคุณ Michael Fink นะครับผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้เช่นเดียวกัน ยังไงวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าเรามาตอบคำถามเรื่องอื่นๆ หรือว่าคุยสาระเรื่องอื่นๆที่ผมมองว่าน่าสนใจต่อไปครับสวัสดีครับ หวังว่าเนื้อหาในวิดีโอจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณนะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันมีประโยชน์แล้วก็ชอบเนี่ยฝากกดไลค์แล้วก็แชร์มันต่อไปด้วยครับ
สำหรับคนที่ต้องการจะติดตามเนื้อหาหรือว่าวิดีโออื่นๆของเรานะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ YouTube Smart Stock Investment นะคะ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ Facebook ก็เหมือนกันนะคะ Smart Stock Investment กดไลค์แล้วก็กด See First ค่ะ แล้วก็มีช่องทางสุดท้ายนะคะ ทางเว็บไซต์ adisornc.com นะคะ สามารถติดตามเนื้อหาแล้วก็วันเวลาสัมมนาต่างๆเนี่ยจะอยู่บนเว็บไซต์นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ